สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ บ่งามเลยครับ ว่ามันสิงาม อันนี้สีเก็บได้ครับ ก็ใส่ฝาครอบครับ นี่ฝุ่นเครอะเลยครับ บ่าวอ้นยังไม่เช็ด ถอดเสริมลูกตีครับ ลูกตีหลุดหัก คือเป็นสีจั่งซี้เนาะ งามบ่ เจจกปาก อันนี้สีเหลือครับ สีเหลือจาก ก็เลยเฮ็ดใหม่
งามแล้ว
สีนี่
งามกว่าเดิมตั้งเยอะ
สีน้ำเงินน่ะ ซื้อตั้งแต่ ผมมาอยู่กับเพื่อนผมปี น่าจะปีห้าอะไรเนาะ เอ่อ เอารถไปทำกับเพื่อน เพื่อนเลิฟ อยู่บางเลนนะครับ ที่มีข่าวว่าโกงคนนั้นคนนี้ครับ ผม ผมได้ไปนอน สิบห้าวันครับ ไปนอนทำรถเอง ตั้งแต่เป็นคุณปู่นะครับ เอาไปบิ้วใหม่ เอาไปตั้งแต่เดือนกุมภาครับ ตุลาครับ ห้าตุลาผมต้องไปนอนทำเองครับ ซื้ออะไร support เอง ตอนนี้เพื่อนผมก็ดังแล้วครับ ตำรวจรู้จักหมดครับ ทุกสน.ตำรวจรู้จักหมดครับ เอ่อ น่าจะโดนกันทั่วหน้าครับ บาง เอฟ ซี บางคนก็โดนไปสามแสน บางคนก็โดนไปสองแสน แสนหนึ่ง ตอนนั้นก็เป็นกระแสครับ ช่วงล่างเขาคูโบต้าดัง แล้วก็รถอัดฟาง ก็ดังครับ กะเตือนภัยครับ เตือนภัยครับ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย อย่าคิดว่ากฎหมายทุกวันนี้มันทำอะไรได้ครับ มันไม่ได้ครับ เอ่อ ยอมรับสารภาพ ยอมรับผิด รับผิดชอบ เจ้าเสียเขาขังเหรอ เขาบ่ขังหรอกตำรวจน่ะ เสียเวลาทำมาหากินครับ บางคนบอกว่าไปแจ้งความ เอ่อ จับแล้วก็ปล่อย จับแล้วก็ปล่อย รับสารภาพว่าจะจ่าย เคยมีไหม อั่น คดีเงินเป็นล้าน ผ่อนจ่ายเดือนละพัน มันมีครับ อย่าไปคิดว่ากฎหมายมันทำอะไรได้ครับ ผมเบื่อหน่ายครับ บ่ได้ งาน งานดิน งานดินก็คือว่า อย่าคิดว่าวิ่งดินแล้ว อย่าเพิ่งดีใจว่ามีงานครับ ต้องมาดูบทสรุป พูด เขาสิจ่ายเงินบ่จ่าย ตอนนั้นนะครับ รถเกี่ยวเหมือนกันครับ มันเป็นเหมือนกันหมด อย่างที่เห็นผมโพสต์ด่าทุกวัน ที่เห็นเขาโพสต์ด่ากันทุกวันก็ เพื่อนรักเพื่อนเลิฟผมนี่แหละครับ ผมก็เลยว่าตั้งแต่นั้นน่ะ ผมไม่ติดต่อไม่คุยด้วยเลย ผมไม่คบด้วยเลย ก็ไม่รู้ครับ เราอุตส่าห์ไปติดหนี้ธกสเอารถหวังว่าจะไปทำให้รถเราเกี่ยวได้ สุดท้ายต้องไปนอนเฝ้านอนทำเอง นี่ก็เป็นเรื่องเล่าพอดูได้แล้วมั้ง ฝีมือบ่าวอ้นครับ ฝีมือพ่นสีโอ้เสียงเจ้าแม่คลิปริ้วครับ เจ้าแม่คลิปริ้วดังครับ <laughs> ติดตามแม่เฒ่าคนนี้ <laughs> คันริ้วเราได้เงินเราสิไปซื้อรุ่นสิบสองเลยครับ ตอนนี้กำลังได้ ศูนย์จุดสองหก เหรียญ มีความพยายามมากครับเอ่อเหลือใส่หนามครับ เปลี่ยนเติมหนามลูกตี ตะแกรงแก้ใหม่แล้ว มีสติกเกอร์นะอู้ขอบยาวเลยก็นี่ก็ดีนะ ผมว่าฝาตู้แบบนี้ดีนะ มันเป็นแบบคลิปล็อกนะ เปิด เปิดปุ๊บ ก่อนจะเปิดฝาใหญ่นะครับ เราจะโกยไอ้ไอ้นี้ออกกันครับ พวกฟางพวกใบกระโพดนะ แย่แย่แย่ให้มันลงข้างล่างครับ ให้มันลงตะแกรง แล้วก็เปิดฝาใหญ่ ถ้า ถ้าเปิดฝาใหญ่ได้อย่างเดียว มันจะลงครับ ลงเต็มถาดเลย เมื่อย ฮุกอึ่งตึงอัญญะคือเราโรลเลอร์เราครับ เราถอดออก โรลเลอร์ เอ่อ ซื้อมาพันสองห้าสิบ ซื้อมาพันสองห้าสิบครับ เขาบอกว่าขายเจ็ดร้อย เขาบอกว่าแพง อยู่แถวบ้านเขาเก้าร้อย มันมีหลายเกรดนะครับ เมื่อกี้ก็ถามเจ๊ไปเอาอะไร เจ๊บอกว่ามันมีหลายเกรด เกรดเก้าร้อย เกรดพันสาม พันสี่ก็มีสำหรับยี่ห้อนี้ ผมก็เลยโอ้มีคนไม่ห้าร้อยผมผมไม่ขายหรอก เอาเกี่ยวข้าวได้เป็นพันไร่สบายครับ ไม่แตก แต่เนี่ยเรา ผมว่าข้าวโพดไม่น่าได้ ก็เลยมาแมงป้อง เนี่ยครับ สี่ลูกหมื่นครับ สี่ลูกหมื่น จีลูกหมื่น ฝั่งนู้นก็แมงป่องครับ แต่แมงป่องตั้งแต่มาพร้อมเพชรเจริญเลย มันก็ไม่แตก แต่ผมคิดว่ายกแถบไง ที่ไหนได้มันไม่ใช่ครับ เติมน้ำมัน ไอโซ่นี้ก็ไป เอ่อ พันกว่าไร่แล้วครับ โซ่เนี่ย พันกว่าไร่แล้ว คู่สามหมื่นเองเนี่ย นี่คู่สามหมื่น แต่มันข้อมันตายข้อหนึ่ง ดู ไม่รู้เป็นไรเนี่ย มันตายอยู่ข้อเดียว แต่ผมก็แน่นนะ พันกว่าไร่แล้ว เดินไฟทั้งคันครับ ใส่มอเตอร์ เดี๋ยวต้องใส่ลูกตีครับ ตรงนี้ก็เดินใหม่ ผมเป็นมอเตอร์นะครับ อ่า มี เอฟ ซี ถามว่า มันมีประโยชน์ยังไง ใส่ปั๊ม ผมบอกว่า ไม่รู้ชอบอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเวลาคลายคอมันคลายถอยหลังอ่ะ มันคลายเบาๆได้ครับ มันไม่เหมือนไดสตาร์ท เนี่ยเคยแปลงใส่ไดสตาร์ทแล้วไม่ผ่านครับ เจอหนักๆเข้าจริงๆครับ ไม่ไหวครับ กระชาก เอาแบบนี้เลย เป็นมอเตอร์ครับ เนี่ย แค่นี้ก็ลูกละสองหมื่นแล้วนี่ มอเตอร์ ปั๊มอีก หมดเยอะครับ ต้องมีครึ่งแสนนะ คิดว่าต้องมีครึ่งแสนไหนจะสาย ไหนจะระบบ ก็จะไล่รอบได้ อ่ะ เดี๋ยวใส่ลูกตีก่อนครับ